นี่ฮะ ตะเพียนขาวโอ้โห น่าจะสามสี่โลไปครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะนะพบกับผมช่างณเดชน์นะครับจากช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ วันนี้ผมพามากักล่างทอดแหนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยเป็นการพามาดูลุงโคนนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะหมานไม่หมานเนาะลุงโคนโชว์เดี่ยวนะวันนี้ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับ อ่ะเริ่มนะครับ วันนี้มาหาปลากับลุงโคนนะพานเก่าพานแก่ของเราครับนุ่น กักล่างไว้แล้ว เดี๋ยว ไอ้ตรงนี้เนี่ยลุงโคนกักเป็นจุดที่สองแล้วนะครับ จุดแรกเนี่ยผมมาไม่ทันลุงโคนเขากักแล้วก็หวานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ได้ปลาด้วยครับเดี๋ยวพาไปดูนะตรงนี้เป็นจุดที่สองครับที่ลุงเขาเริ่มผูกหลักแล้วก็ จะกักล่างนะเขาไล่ปลามาแล้วนะครับนี่หมายเป็น หนองน้ำแดงๆแบบนี้ครับ กักไว้สองฝั่งฝั่งนู้นก็กักตรงทางออกเฉยๆนะครับ แล้วนี่ มาดูครับ เสียดายมากๆมาไม่ทันถ่ายตอนลุงเขากักจุดแรกนะ โอ้โหปลาเข้าอย่างเยอะครับนี่ นี่ฮะ ตะเพียนขาวโอ้โห น่าจะสามสี่โลไปครับ ไซส์เท่าๆเท่าๆกันเลยนุ่น แม่เสียดายมากๆครับมาถ่ายไม่ทันนะ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูตัวนี้ครับ เหมือนเห็นเป็น ปลาหมอช้างเหยียบอะ โอ้โหดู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  นี่ ปลาตะกับครับ โอ้โหโคตรใหญ่เลยอะ อือหือ แล้วที่เหลือเนี่ยจะเป็น ปลาตะเพียนล้วนๆเลยนะ นี่นะนี่ ตัวก็โอ้โหไซส์เกินครึ่งโลครับ อุ้ยอุ้ยตกไปหาย เดี๋ยวปลาลุงเขาตาย ผมวันนี้ผมมา คนเดียวนะครับพอดีลุงโคนก็โทรตามเนาะ ผ่านมิกกับแม็กไม่ว่างนะ เดี๋ยวลองนับดูนะกี่ตัวครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าโอ้โหประมาณเก้าตัวสิบตัวครับ ตะเพียนใหญ่ๆทั้งนั้นเลย มีปลาตะกับน้อยตวงแล้วก็ ปลาตะกับใหญ่ที่จับให้ดูเมื่อกี้ตวงหนึ่งนะครับ อ่ะโอเค ปากนี้พลาดไปแล้วไม่ได้ถ่ายไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมาดู จุดที่สองกันฮะ ลุงโคนบอกที่ปักจุดตรงนู้นมันจะยาวไปเนาะ ลุงโคนก็จะไล่ตีนดางเนี่ยตีนล่างเนี่ย ไล่อุ้ย ไปเหรอสวนหายเหรอ
อืม
ลุงโคนจะไล่ตีนล่างเนี่ยเข้ามาชิด ฝั่งนี้หน่อยนะครับให้มันเหลือจุดแคบๆหน่อย เดี๋ยวผมลงช่วยลุงแล้วนะ วันนี้สองคนนะครับ
ไม่ต้องไม่ต้อง
<laughs> วันนี้ชมโชว์
เปียกหรือเปล่า
โชว์ฝีมือนะ
ไม่รู้จะมีหรอ
เหรออ๋อลุงโคนบอกไม่ต้องครับให้ถ่ายอย่างเดียวแล้วกัน เพราะว่าจุดมัน ไม่มั่นใจใช่ไหมลุงโคนจุดนี้นะ
โดนอะไรทีนะ
<laughs> แต่ไอจุดแรกที่หมานน่ะโอ้โหผมติดงานศพนะ ลุงโคนบอกมาไหมมาไหมไม่ทันนะครับลุงโคนก็จัดไปหายแหมเสียดาย ดงตะเพียนเลยครับโอ้ย ไล่ตีนให้เรียบร้อยไม่ให้ปลา สวนออกมานะครับแล้วนี่ เหลือวงแคบแค่นี้ละ เดี๋ยวได้ทอดปลาดูกันครับว่า จะได้อะไรบ้าง ตอนนี้ก็ไล่ตีน เหยียบตีนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะ ลุงคนจะเริ่มแล้วนะเดี๋ยวมาดูกันนะ
จะมีหรือเปล่า
<laughs> จะมีหรือเปล่า ปากแรกได้เยอะแต่ไม่ได้ถ่ายนะลุงคน <laughs> เดี๋ยวดูจุดที่สองนะ โชว์หน่อยครับ นี่นี่นี่ก่อนจะลงมาดูนี่ก่อนครับ คาแหไว้อยู่นี่ นี่ฮะ ขาแหโดครับ <laughs> โอ้โหปลาหมอนานูน หมอไทยนะครับ โคตรใจ สางแหซะก่อนนะครับนี่ โอ้โหไซส์อย่างนี้นี่ ย่างเกลือนี่โคตรเด็ดเลยครับ ถึงขั้นเหลืองอ่ะ
เอา งานเข้าเลย
<laughs> มาเข้าเงี่ยงเลย
พันกันเยอะ
หมอ หมอไทยครับหรือว่าหมอนา นี่ครับ <laughs> เดี๋ยวสวนกันหน่อย อ้าวหมานหมานนะ ไซส์อย่างนี้นี่ไม่ธรรมดาครับ ดูดู โอ้โหหมานอยู่คนเดียวเลยนะไม่ได้มาถ่ายเนี่ยโอ้ยดูอีกแล้วเออดูดูดู โอ้เท่านี้พอกินแล้วนะลุงคน <laughs> กินไม่หมดด้วยเนาะ
กินไม่หมดด้วย
แต่เดี๋ยวอยากจัดให้แฟนเพจ เอฟ ซี ดูอีกสักหน่อยนะครับ
เยอะแยะ
เอาละครับ อ่า ตอนนี้วานเนี่ยไม่ได้มีแรงกดดันอะไรแล้วฮะ <laughs> พอได้ไว้เยอะแล้ว ลุงโคนบอกสบายๆแล้วทีนี้ ได้ไม่ได้ก็ช่างมันแล้วลุงเนาะ
กูอย่างเดียว
<laughs> เออ
กูปลาตามอีก
กลัวปลาตำอีกใช่ไหม <laughs> คลิปล่าสุดพักไปนานนะ ปลาดุกตำซะโอ้ยลุงลุงโคนบอกว่าเข้าเส้นน่ะ พักไปหลายวันฮะ มีเหรอโอ้โดนแล้วมั้ง
แต่จะเป็นกลุ่ม
กุ้งเหรอ เออหนองเนี้ยมีกุ้งด้วยนะครับ มันติดกับคลองธรรมชาตินู่นครับปากทางเข้ามาจากตรงนู้นเนาะ แล้วก็มากักล่างวานแหเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะได้กุ้งอยู่บ่อยๆนะครับกุ้งแม่น้ำอ่ะ เดี๋ยวได้ดูกันนะว่าจะโดนบ้างไหมครับ ทอดเสร็จก็ไล่ ปากเข้าไปหามันจะมีเวิ้ง เวิ้งรูอยู่ตรงนั้นนะที่คนแย่ๆไปนะว่าปลามันคงจะเข้าไปซุกอยู่ในนั้นฮะ เอาแหโอบแล้วก็ ปิดปากทางไว้แล้วก็แย่ขาเข้าไปฮะ <laughs> ก็เป็น วิถีนะเป็นความรู้นะครับ เวลาไป ทอดแหหรือไปหว่านแหที่ไหนดูบริเวณริมตลิ่งนะพยายามงมฮะ เผื่อมันมีเขาเรียกรูบ้างหรือว่าเพิกบ้างหรือว่า บางทีปลาจะไปสร้างรังอยู่ริมๆที่เป็นรูเป็นเพิกฮะ เผลอๆทอดตรงกลางนี่ไม่มีแต่เวลา แย่มือล้วงเข้าไปเนี่ยโอ้ไปอยู่ในรูเป็นกองอะฮะ ถ้าไม่ล้วงไม่งมนี่ไม่รู้นะ เพราะว่าปลาตกใจมันก็จะวิ่งซุกรูแล้วครับพวกปลาดุกปลาช่อน รูลึกมากนะครับ ขาแย่ไป สุดขาฮะลุงคนบอก
ไอ้ชนเขาไม่รู้ป่ะล่ะ
<laughs> เข้าไปแล้วใช่ไหม ออกดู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 แย่ขาเกือบ แค่เอวนู่นน่ะรูอ่ะโอ้
ไม่ถึง
ถึงไหม ไม่ถึงรูไม่ถึงก้นรูมั้ยโอ้โห เข้าไปในรากปาล์มนู่นไปนู่นหรือมั้ง ลุงบอกไม่มีนะครับ ล้วงไม่สุดด้วยฮะมันเกินมันเกินกว่าขาเข้าไปข้างในอีก ก็เลย ตัดใจ กลับขึ้นมาสาวแหดูฮะ แย่ไม่ถึง โอ้โน่นโน่นโน่นยังติด ของปลอบใจมาอยู่ <laughs> ปลาอะไรปลาซ่าเอ้ยไม่ใช่ ปลาฉลาดเนาะคนปลาตองฮะ อ้าวก็ยังไม่พลาดนะ ปลาตองนะครับอืม นี่ปล่อยด้วยฮะ <laughs> ไม่เอานะปลาเล็กปลาน้อย จัดตะเพียนใหญ่ๆไปเกือบสิบตัวเนี่ยอะไรไม่ถูกใจปล่อยหมดนะลุงคนเนาะ <laughs> นี่มานี่กะว่าอยากหาปลาดุกอย่างเดียวนะลุงโคนนี่เขาเป็นขาปลาดุกนะครับ <laughs> ชอบมากๆปลาดุกนี่
ตัวตำขาไม่ได้นั่นแหละ
<laughs> ตัวตำขาเหรอ มาแก้แค้นหรือเปล่าวันนี้นะ ลุงโคนชอบปลาดุกนามากๆครับ ทางตราดเนี่ยนิยมเนี่ย แกงกะทิเด็ดที่สุดนะครับปลาดุกนาปลาดุกธรรมชาติเนี่ยเนาะ ใส่หน่อไม้บ้างใส่อะไรบ้างเนี่ยโอ้โหโคตรเด็ดนะครับ หวานแล้วเริ่มหางมแล้วครับ ลุงโคนบอกมีรูหลายรูเลยนะ แย่ไม่รู้จักหมดนะครับ <laughs> เลาะรูเสร็จแล้วก็ ไล่งมนะฮะ ลุงควรบอกน่าจะมีโดนปลาหมอไทยอยู่ฮะวิ่ง กลางมือนี่ โดนแทกอยู่อะ <laughs> เจ็บๆอยู่อะ เจอแล้วเจอแล้ว
ใจ
<laughs> ดำเมี่ยมเลยนะตัวนี้ เริ่มสาวแหดูแล้วครับ ปากนี้หมานไม่หมานเนี่ย มันลุ้นช่วยลุงโคนนะ วันนี้
เมื่อเนาะ
มันล่าปลาดุกครับ ดูนะครับ
ทั้งนั้นน่ะ
โดนมั้งไหม
ไม่โดนนะ
โดนไหม <laughs> เจ้าของยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะ
แต่ป่าน้อยๆถูกไปแล้วมั่งปลาหมอสองตัว
มีแต่ปลาน้อยๆเหรอ นั่นโอ้โดนโดน อุ้ย
อ๋อ
หมอไทยอีกแล้วครับ น่าจะตัวสองตัวใหญ่ๆอ่ะเนี่ย โอ้โน่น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  ปืบครับนี่ ปลาฉลาดอีกแล้วนะปลาตองครับ
ยาวปลาไป
นี่ปลาหมอไทยปลาหมอนาใหญ่ นี่หมอตะกับครับ
หมอแกงเผ็ด
ปลาหมอนาสองตัวเลยครับไม่ใช่ตัวเดียวด้วยนู่นเนาะ โอ้โหไซส์ใหญ่ๆแล้วก็ ตะกับตัวหนึ่งแล้วก็ ปลาฉลาดนะ
ได้
เมื่อกี้ปล่อยไปแล้วนะตวง
นี่ก็ปล่อย
<laughs> ตัวนี้ก็ปล่อยอีกนะ ยังไม่อยากได้มันนะลุงโคนไม่ชอบปลา แบบนี้นะครับ ลุงโคนเองชอบปลาดุกเนาะ <laughs> ต้องดุกเท่านั้น แล้วก็หมอนานี่เอานะหมอนานี่ใช้ได้ครับเด็ด
แกงเผ็ด
แกงเผ็ดเอ่ยแกงกะทิเงี้ยเนาะ
แกงเผ็ดใส่ใบโหระพา
อืมย่างโอ้
ใส่กะเพราใหญ่
ทาเกลือย่างก็สุดๆแล้วลุงพล เนี่ยเนี่ยตัวนี้สองแล้วได้ตัวสามแล้วเนี่ย สามตัวก็มือแล้วเนี่ยทำจริงทำเป็นเล่นไปเนี่ยครับตัวใหญ่ ชึบ อ่า ยกมาใกล้ๆ นั่นนะได้ดูปลาตะเพียนกันอีกแล้วเนอะโอ้โห นั่นดูดิ้น เรื่องหาปลานี่ลุงโคนก็ ในพานตัวแข็งอีกคนนะโอ้ยแข็งโป๊กครับเรื่องหากินนี่ ถือว่าสุดๆเลย นี่ครับ นี่ตะกับ ไปยังหมอนาใหญ่อีกตัวนึงฮะ
อีกวันเดี๋ยวนี้ตัดปาล์มไปลองตัดหมักไม่ไหว หมดตังค์ใช้
<laughs>
เช้าก็ไปเอามาหมื่น
นี่ครับ ในพานขึ้นลำนะ ยังไม่พอนะยังไม่พอ
มาอีก
ดูฮะนั่งรอแล้วทีนี้ ขึ้นเมื่อไหร่ก็หวานตุ้มครับ อ่า ไปแล้วครับ <laughs> หวานแล้วไล่เข้ามุมอีกแล้วฮะ นี่นี่นี่ ไล่เข้ามุมแล้วก็ล้วง เลาะตามตลิ่งนะฮะสไตล์ลุงโคนนะแบบนี้เลยครับ ล้วงเสร็จก็เริ่มงมแล้วนะ
ปลาใบปาล์ม
ปลาใบปาล์ม ปากนี้จะหมานไม่หมานครับ <laughs> โอ้โอ้มีโดนมีโดน
จะกลับ
ปลาตะกับนะ มีดิ้นนะครับมีดิ้น
อืม
<laughs>
อยู่ ไม่มีปลาโต มีปลาดุก
ลุงว่างมไม่ค่อยดีเลยนะ ไม่โดนปลาใหญ่เลยครับ ไม่รู้สึกเลยว่าโดนนะปากนี้ เห็นว่ามีปลากระตะกับตัวสองตัวได้ ของจริงอาจจะซ่อนอยู่ก็ได้ครับลุงคน โน่น <laughs> นี่นะ นานครับ <laughs> โอ้ได้ตะกับสวยตัวเดียว ปากนี้
อยู่ข้างนอกเลย
อยู่นอกแหด้วยเหรอ <laughs> ติดแหนะ <laughs> ปลาตะกับนี่ก็ น้องๆปลาหมอฮะย่างก็เด็ดเหมือนกัน ก็จะพอแล้วนะครับ ลุงโคงเขาเริ่มเก็บร่างแล้ว เดี๋ยวเรามาดูปลากันอีกสักรอบหนึ่งครับ <laughs> เอ๊ะโอ้โหยกหนักอะ นี่ครับ อีกสักทีฮะ ปลาสวยๆแบบนี้หาดูยากครับหน้าฝนเนาะ นี่ฮะ ปลาหมอไทยก็สามใหญ่ๆฮะ แต่ที่พีคๆนี่โอ้โหตะเพียนไซส์เท่าๆกันเลยครับนี่ ถือว่าเด็ดมากๆครับ อ่าก็ได้ดูลุงโคนหาปลาแล้วนะครับวันนี้กับการกักล่างหวานแหเนาะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าวันนี้ของด ครัวพื้นบ้านหนึ่งวันนะครับ <laughs> สวัสดีครับ